สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ข่าวเที่ยงคืน ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับตองพรพรหมครับ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพิ่มให้ หก เดือนนะครับ เริ่มได้รับเพิ่มตั้งแต่เดือนเมษายน หกห้า ถึงเดือนกันยายน หกห้า สำหรับคลิปนี้จะอ่านรายละเอียดจากบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีให้ฟังครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ที่เว็บไซต์ เว็บไซต์รัฐบาลนะครับ ก็ได้ขึ้นบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ดาวน์โหลดอ่าน สำหรับเรื่องที่น่าสนใจที่ช่องตองพรพรหมเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็คือเรื่องที่ สิบสาม เป็นเรื่องการเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในวงเล็บพมเสนอดังนี้นะครับ หนึ่งครับ อนุมัติในหลักการให้จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นระยะเวลา หก เดือนตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ในอัตราดังนี้นะครับ หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ สอง กลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สาม ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ข้อสองนะครับ มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณ รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นเพื่อจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุตามอัตรา ตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไป สาม ในกรณีที่ผู้สูงอายุถูกระงับสิทธิ์เนื่องจากได้รับสวัสดิการอื่นซ้ำซ้อนจากรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ได้รับสิทธิ์ตามข้อหนึ่งด้วย โดยจะได้รับเมื่อมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหม่ตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกา สาระสำคัญของเรื่อง พม.รายงานว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัย นะครับ มาตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด โดยมีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งประเทศ และคาดว่าในปี สองห้าหกห้า ประเทศไทยจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ คือมีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งประเทศ อีกทั้งใน อีกทั้งในปี สองห้าเจ็ดหก คาดว่าจะเข้าสู่สังคมผู้สูง สูงวัยระดับสุดยอดนะครับ คือมีผู้สูงอายุ ในวงเล็บหกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่าร้อยละยี่สิบแปดของประชากรทั้งประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรทั้งหมด หกสิบหกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คนนะครับ เป็นผู้สูงอายุ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ของประชากรทั้งประเทศ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนเพื่อรับ เบี้ยยังชีพจำนวน สิบล้าน แปด แสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าผู้สูงอายุได้รับผลกระทบทางรายได้คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ด ของผู้สูงอายุทั้งหมด และรายได้ของผู้สูงอายุที่มาจากการทำงานมีสัดส่วนลดลงลดลงร้อยละสี่สิบ เหลือเพียงร้อยละยี่สิบสอง นอกจากนี้ ผู้สูงอายุยังได้รับเงินจากบุตรหลานน้อยลงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจึงกลายเป็นแหล่งรายได้หลักของผู้สูงอายุ ดังนั้นเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของผู้กลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางและต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม และยังเป็นการคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่พึ่งพาตัวเองได้ต่อไป พม.จึงเสนอมาตรการ เพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามช่วงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือนตั้งแต่ เดือนเมษายน ถึงกันยายน สองห้าหกห้า โดยคาดว่าจะต้องจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มี ที่มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่น หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน ในวงเล็บตามจำนวนผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน แปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ ช่วงอายุของผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินนะครับ ผู้สูงอายุที่อายุระหว่าง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับ ก็จะไม่อ่านว่ามีจำนวนกี่คน ก็จะอ่านอัตราเดิมเลยนะครับ ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนี่ อัตราเดิมรับเดือนละ หกร้อย บาทนะครับ ก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน อัตราใหม่ก็จะรับเดือนละ เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อัตราเดิมรับเดือนละ เจ็ดร้อย ก็จะเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อัตราใหม่ก็จะได้รับ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อัตราเดิมรับ แปดร้อย บาท จะเพิ่มให้เดือนละสองร้อยบาทนะครับ ก็จะรับอัตราใหม่เดือนละ หนึ่งพัน บาท อายุเก้าสิบปีขึ้นไปรับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนี่อัตราเดิม เพิ่มให้เดือนละสองร้อยห้าสิบก็จะได้รับ เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งผู้สูงอายุทั่วประเทศจะได้รับ ตามที่อ่านมาเมื่อกี้นี่ทั้งหมด สิบล้านแปดแสน เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับงบประมาณที่คาดว่าจะใช้ในการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุหกเดือนคือตั้งแต่เมษายนถึงกันยายนหกห้าจะใช้งบประมาณราวๆ แปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้าน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านเศษนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่ดำเนินงานเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุจำนวนสี่หน่วยงานตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการกำหนด เรื่องการกำหนดหน่วยงานผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริม การสนับสนุนผู้สูงอายุในด้านต่างๆตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุสองห้าสี่หกวงเล็บฉบับที่สองพศสองห้าหกหนึ่งดังนี้หนึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน่วยงานอยู่ในรับผิดชอบจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งและเป็นหน่วยงานรับงบประมาณตรงจากสำนักงบประมาณจำนวน สองร้อย ยี่สิบห้า แห่ง สอง กรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขต สาม เมืองพัทยา สี่ กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางอำนวยความสะดวกด้านการจ่ายตรงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามโครงการบูรณาการฐานข้อมูล สวัสดิการสังคม เอาละครับ นี่คือมติคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับก็ จะสรุปสั้นๆให้ทราบอีกครั้งว่า จะมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ โดยจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คือผู้สูงอายุเดิมนี่ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเดิมรับเดือนละหกร้อยก็จะได้รับเงินเพิ่มเดือนละร้อยก็จะรับเป็นเดือนละเจ็ดร้อยนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดิมรับเดือนละเจ็ดร้อยก็จะเพิ่มให้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะกลายเป็นรับเดือนละแปดร้อยห้าสิบ ผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดิมรับแปดร้อยต่อเดือนก็จะเพิ่มให้เดือนละสองร้อยเป็นรับ หนึ่งพัน แล้วก็ผู้อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดิมรับเดือนละพันก็จะเพิ่มให้เดือนละสองร้อยห้าสิบ โดยให้ ก็จะได้รับกลายเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งก็จะ ให้ได้รับอัตราใหม่ตั้งแต่เดือน เมษายนเป็นต้นไป โดยอัตรานี้จะจ่ายหกเดือนก่อนคือจ่ายของเดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยานะครับ จ่ายหกเดือนนะครับอัตราใหม่ ส่วนหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไป จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามข่าวกันอีกครั้งเพราะตามมติคณะรัฐมนตรี เพิ่มให้ ในช่วงหกเดือนนี้หลังผ่านพ้นเดือนกันยายนไปแล้วก็คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเพิ่มให้อีกหรือไม่ยังไงต้องติดตามข่าวกันอีกต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ